พิธีเปิดงานมหกรรมของดีกลุ่มเขตกรุงธนใต้ครั้งที่ 17 ก่อนที่จะนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการ
ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดงานมหกรรมของดีกลุ่มเขตกรุงธนใต้ครั้งที่ 17 ที่ The Mall Life Store บางแคในวันนี้
ครั้งที่ 17 ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
กิจการสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชน ท่านมาริกาเจริญการนะครับเครือข่ายผู้นำชุมชน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ในวันนี้ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ ท่านก็ได้มอบหมายให้ผมมาเป็นประธานในพิธีแทนท่านนะครับเนื่องจากกันนะฮะว่าปีหนึ่งเนี่ยต้องมาจัดนะครับ แล้วก็เจ้าที่เดอะมอลล์นะครับ ตอนนี้เป็นเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์นะครับ
เป็นทางการขอให้ทุกท่านนับถอยหลังไปพร้อมๆกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว 5 4 3 2 1 เก็บภาพเรียบร้อยนะคะ ขอขอบพระคุณคุณเฉลิมพลโชตินุชิตค่ะ
มาเป็นส่วนหนึ่งของมหกรรมดี
ก็วันนี้ก็มาเป็นส่วนหนึ่งของมหกรรมดีๆนะครับระหว่างมหกรรมของดีกลุ่มเขตกรุงธนใต้นะครับมีตั้งแต่วันที่ 27 ถึงวันที่6วันที่ 27 ถึงวันที่ 3 กรกฎาคมครับ
เป็นไงคะเราได้เดินชม
จริงๆก็มันเป็นสิ่งที่ดีนะครับผมรู้สึกว่าเรารู้สึกว่าคนไทยหรือว่าคนไทยด้วยกันเนอะมีการช่วยเหลือกันเนอะอย่างเอาเชิญชวนแม่ค้าเข้ามาจัดบูธในงานหรือว่าเชิญชวนพี่ๆเข้ามาจัดบูธในงานอะไรเงี้ยเพื่อส่งเสริมกิจกรรมของคนไทยเพื่อส่งเสริมของคนไทยเองเพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมไทยของเราอะไรเงี้ยก็ เป็นสิ่งหนึ่งที่ดีครับที่ไม่ขาดหายเวลาต่างชาติมาอะไรเงี้ยเห็นอะไรอย่างนี้ผมว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ดีมากๆที่จะเป็นผลักดันของบ้านเราวัฒนธรรมบ้านเราให้ต่างชาติได้เห็นหรือว่าคนไทยเองได้เห็นและช่วยผลักดันชาวบ้านช่วยมาขายของในห้างหรือว่าส่งเสริมกิจการของเขาให้ดีขึ้นมากกว่าเดิมครับ
เดี๋ยวเราจะกลายเป็นทูตแล้วนะ
<laughs>
<chuckles> เออทูตวัฒนธรรมแบบ
ก็จริงๆมันก็เป็นอัตลักษณ์ล้ำค่าของคนไทยนะครับอย่างที่ว่าการของทุกอย่างนี้ก็มาจากฝีมือคนไทยมาจากฝีมือพี่น้องชาวไทยของเราทุกคนเลยอะไรเงี้ยก็อยากให้ส่งเสริมอยากให้ทุกคนเดินมาเที่ยวกันเยอะๆมาร่วมเขาเรียกว่าอะไรมาร่วมเปิดประสบการณ์ใหม่ๆอย่างผมเองเนี่ยผมก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้มาเดินอย่างวันนี้เรามาเห็นบรรยากาศเห็นพี่ๆน้องๆที่มาร่วมแสดงสินค้าอะไรเงี้ยก็เป็นของไทยจริงๆเป็นของวัฒนธรรมไทยจริงๆก็อยากจะส่งเสริมในการให้คนมาใช้สายช่วยกันนะช่วยกันใช้ของไทยช่วยกันส่งเสริมวัฒนธรรมไทยให้มากขึ้นครับ